ได้ ผมอยู่ซ้ายนะผมเล่นซ้ายนะ ฝั่งไหนพี่ฝั่งไหน เห็นแล้ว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 แล้วพี่สองตัวพี่สองตัว เดี๋ยวผมออกซ้ายนะผมออกซ้าย พี่อีกตัวหนึ่งมี snipe พี่อีกตัวมี snipe บ้านแดงสองชั้น บ้านแดงสองชั้นหลังนี้ใช่ไหมพี่หน้าเราเลยใช่ไหม มาพี่ค้ำหลังนะพี่ค้ำหลังพี่ค้ำหลังนะ มันวิ่งอยู่กลางถนนวิ่งอยู่กลางถนนมันตัดไปบ้านนู้นแล้วไปบ้านเขียวฝั่งตรงข้าม ดาวตาดาวดาวดาวตัวหนึ่งดาวดาวดาวตัวหนึ่ง ดาวตัวหนึ่ง เป่าแดงไม่ใช่ผมไม่ได้ยิงผมยิงมันอยู่เนี่ยเป่าแดงเนี่ย เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ผมไม่ยิงพวกเดียวกันเองหรอกผมดูอาร์มอยู่ คุณนุ่มหมดยัง ผมกำลังไปช่วยอยู่ เฮ้ยใครได้มาค้ำหลังผมหน่อยค้ำหลังผมหน่อยค้ำหลังผมหน่อยผมนะอยู่หน้าประตูเนี่ย เหี้ยลูกหมดไอสัตว์ ระเบิดระเบิดระเบิดจัดระเบิดจัด โดนนะยังไงก็ตายพี่ เออปาระเบิดแค่บ้านเลย ค้ำหลังค้ำหลังบนบนข้างบนอยู่ข้างบนข้างบน ลูกศรหมดลูกศร กระสุนหมดกระสุนหมด เฮียกระสุนหมด เวรกรรมไอ้สัตว์เอ้ยกระสุนหมดใครมีระเบิดบ้างเนี่ย ใครอยู่ประตูด้านขวาปิดประตูให้หน่อยผมไปเอาปืนบอสเล่นเอง ปิดประตูไอ้มอสปิดประตูมอสปิดประตูก่อนเอาปืนเล่นก่อนไม่มีปืนเล่น เดี๋ยวผมเอาปืนก่อนแป๊บแป๊บเอาปืนก่อนผมไม่มีปืนเล่น ด้านบนมีตัวนึงนะ หงายท้องหงายท้องหงายท้องหรือวิ่งไปไม่รู้ ผมยิงโดนกับดากุนอฟเนี่ย วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โดนโดนโดน โดนโดนดากุนอฟใช่ไหมโดนดากุนอฟผมปะโดนรู้สึก เดี๋ยวพี่บอสเดี๋ยวพี่บอสมาเอาศพพี่นะ โอ้ยอัก โอ้โหปืนดีๆเพียบเลย ปืนแรงๆนั้น ลาเนี่ยลากระบอกเก็บ ลาก่อนพี่ ไซโยนาระ ฟังนะบ้างคนนึงครับ เอาก็เดี๋ยวผมถือของให้ ทำไมทิ้งของไม่ได้วะ นี่ให้ปืนเนี่ยเดี๋ยวผมดิสออกก่อนเพิ่ม มีเนี่ยอักเนี่ยผมก็ถืออักอยู่เนี่ยมันมีอักมีปืนดีๆทั้งนั้นเลยพวกเนี่ย เออเอาอักมาให้ผมถือดิ แป๊บนึงนะเด็ดออกก่อน